คุณรู้ไหมว่าบางคำมีพลังในการปรับเปลี่ยนจิตใจของคุณอย่างสมบูรณ์ วิทยาศาสตร์ และภูมิปัญญาโบราณต่างเห็นพ้องกันว่า สิ่งที่เราพูดซ้ำๆกับตัวเองนั้นจะหล่อหลอมความเป็นจริงของเราวันนี้ ฉันจะสอนประโยคที่ทรงพลังที่เมื่อพูดซ้ำเพียง3 ครั้ง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจ และชีวิตของคุณได้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการฝึกฝนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ซึ่งจะกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณ และดึงดูดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในชีวิตของคุณ คุณอยากรู้สึกมั่นใจแข็งแกร่งและสงบสุขมากขึ้นไหม ถ้าใช่โปรดติดตามจนถึงท้ายที่สุด และค้นพบว่าคำพูดนี้จะเปิดประตูสู่ระดับใหม่ของการตระหนักรู้ และพลังส่วนบุคคลได้อย่างไร และหากคุณต้องการเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคทรงพลังสำหรับการพัฒนาตนเอง และจิตใจอย่าลืมกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ ตอนนี้มาเริ่มดำดิ่งสู่การฝึกฝนที่เปลี่ยนแปลงนี้กันเถอะ ตั้งแต่สมัยโบราณอาจารย์ทางจิตวิญญาณ และผู้รู้ได้พูดถึงพลังของคำพูดทุกประโยคที่คุณพูด และโดยเฉพาะทุกประโยคที่คุณพูดซ้ำ จะทำหน้าที่เป็นคำสั่งให้สมองของคุณเมื่อคุณพูดซ้ำประโยคบางอย่างด้วยเจตนาคุณกำลังปรับโปรแกรมจิตใจของคุณใหม่อย่างแท้จริงเปลี่ยนแปลงรูปแบบความคิดเก่า และติดตั้งความเชื่อใหม่แต่ประโยคที่ถูกต้องคืออะไร เราจะค้นพบและนำไปใช้เดี๋ยวนี้ และจำไว้ว่าการฝึกนี้มีมากกว่าการพูดซ้ำ มันเกี่ยวข้องกับเจตนาความสนใจและอารมณ์ ทุกสิ่งที่คุณพูดซ้ำกับตัวเองจะเข้าสู่จิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดของจิตใจที่มีหน้าที่ควบคุมพฤติกรรม และปฏิกิริยาส่วนใหญ่ของคุณเมื่อคุณใช้ประโยคที่ยืนยัน โดยเฉพาะด้วยอารมณ์ที่เป็นบวกจิตใต้สำนึกจะตอบสนองอย่างรวดเร็วขึ้น เนื่องจากมันไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริง และจินตนาการมันยอมรับทุกสิ่งที่คุณพูดซ้ำเป็นความจริง ดังนั้นเมื่อคุณใช้เทคนิคนี้คุณกำลังเขียนโปรแกรมจิตใจของคุณใหม่ ให้สอดคล้องกับความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณ ตอนนี้ที่เราเข้าใจพลังเบื้องหลังคำพูด และวิธีที่พวกมันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกแล้ว ฉันจะเปิดเผยประโยคที่ทรงพลังที่คุณต้องพูดซ้ำ3 ครั้งประโยคนี้ถูกเลือก เพราะมันเรียบง่ายตรงประเด็น และมีพลังในการเปลี่ยนแปลงประโยคก็คือ ฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันค้นหาในโลก พูดซ้ำ3 ครั้งเมื่อตื่นนอน3 ครั้งก่อนนอน และทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าต้องการปรับสมดุลจิตใจของคุณ เมื่อคุณพูดด้วยความมั่นใจคุณกำลังโปรแกรมจิตใจของคุณให้รับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเอง คุณกำลังประกาศให้จักรวาลทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในคุณ การพูดซ้ำเพียงอย่างเดียวก็มีพลังแล้ว แต่เมื่อคุณรวมเข้ากับอารมณ์ผลลัพธ์จะทวีคูณขึ้นอารมณ์คือเชื้อเพลิงสำหรับคำยืนยัน เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณมีความสุขหรือแม้กระทั่งโล่งใจเมื่อพูดซ้ำประโยคเหล่านี้อารมณ์เหล่านั้นจะเพิ่มพลังให้กับเทคนิคนี้ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกเมื่อคุณพูดว่าฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันค้นหาในโลก ให้รู้สึกถึงพลังจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็นในชีวิตของคุณ และรู้สึกว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้ว กุญแจสู่ความสำเร็จของการฝึกนี้ คือความสม่ำเสมอไม่เพียงพอที่จะพูดซ้ำ1หรือ2 ครั้งแล้ว คาดหวังผลลัพธ์ทันทีจิตใจต้องการการพูดซ้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อแทนที่รูปแบบความคิดเก่าๆที่จำกัดทำให้การฝึกนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่าจะเมื่อตื่นนอนในช่วงเวลาพักหรือก่อนเข้านอนยิ่งคุณพูดซ้ำมากเท่าไหร่จิตใจของคุณก็จะเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณยืนยันมากขึ้นเท่านั้น และผลลัพธ์จะปรากฏในความเป็นจริงของคุณในไม่ช้า เมื่อคุณรวมการฝึกนี้เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังในวิธีคิด และการกระทำของคุณ คุณจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ผู้คน และโอกาสที่สอดคล้องกับความคิดใหม่ของคุณจำไว้ว่า สิ่งที่คุณโฟกัส จะขยายตัวหากคุณมุ่งเน้นไปที่การเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณจะเริ่มลงมือทำเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนั้นปรากฏในความเป็นจริงของคุณนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง ซึ่งเริ่มจากภายในสู่ภายนอก อีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มพลังให้กับการฝึกนี้ คือการรวมการพูดซ้ำกับการจินตนาการเมื่อคุณพูดว่า ฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันค้นหาในโลก ให้หลับตา และจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการในชีวิตของคุณเห็นภาพตัวเองใช้ชีวิตในความเปลี่ยนแปลงนั้น คุณรู้สึกอย่างไรผู้คนรอบตัวคุณมีปฏิกิริยาอย่างไร และชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างไรการฝึกจินตนาการนี้ เมื่อรวมกับการพูดซ้ำ จะสร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลัง ซึ่งเร่งกระบวนการของการทำให้สิ่งต่างๆเป็นจริง คุณรู้หรือไม่ว่าคำบางคำมีพลังในการปรับเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ทั้งหมด วิทยาศาสตร์ และภูมิปัญญาโบราณบาราเฮนพ่อง สิ่งที่เราพูดกับตัวเองซ้ำๆนั้นจะกำหนดความเป็นจริงของเรา และวันนี้ฉันจะสอนวลีที่ทรงพลัง ซึ่งเมื่อคุณพูดซ้ำเพียง3 ครั้ง จะสามารถเปลี่ยนความคิดและชีวิตของคุณได้ เตรียมตัวสำหรับแบบฝึกหัดง่ายๆแต่ลึกซึ้ง ที่จะเปิดใช้งานจิตใต้สำนึกของคุณ และดึงดูดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในชีวิตของคุณ คุณต้องการรู้สึกมั่นใจแข็งแกร่งและสงบสุขมากขึ้นหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นอยู่กับฉันจนจบ และค้นพบว่าเทคนิคนี้จะเปิดประตูสู่ระดับใหม่ของการตระหนักรู้ในตนเอง และพลังส่วนบุคคลได้อย่างไร อ้อและถ้าคุณต้องการเนื้อหาเพิ่มเติมเช่นนี้เกี่ยวกับเทคนิคทรงพลังสำหรับการพัฒนาตนเอง และจิตใจอย่าลืมสมัครรับข้อมูลจากช่อง และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารล่าสุดตอนนี้ไปสำรวจการปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ด้วยกันเถิด ตั้งแต่สมัยโบราณครูทางจิตวิญญาณ และนักปราชญ์ได้พูดถึงพลังแห่งคำพูดทุกประโยคที่คุณพูด และยิ่งไปกว่านั้นทุกประโยคที่คุณพูดซ้ำๆทำหน้าที่เป็นคำสั่งสำหรับสมองของคุณเมื่อคุณตั้งใจพูดวลีบางอย่างซ้ำๆคุณกำลังตั้งโปรแกรมจิตใจใหม่จริงๆ เปลี่ยนรูปแบบความคิดเก่าๆ และติดตั้งความเชื่อใหม่ๆ แต่คำที่ถูกต้องสำหรับสิ่งนี้คืออะไร นั่นคือสิ่งที่เราจะค้นพบ และนำไปใช้ในตอนนี้ และอย่าลืมการฝึกฝนนี้ ไม่ใช่แค่การพูดซ้ำๆเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับความตั้งใจโฟกัส และอารมณ์ ทุกสิ่งที่คุณพูดซ้ำกับตัวเองจะตรงเข้าสู่จิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดของจิตใจ ซึ่งรับผิดชอบ พฤติกรรม และปฏิกิริยาส่วนใหญ่ของคุณเมื่อคุณใช้คำยืนยัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยอารมณ์เชิงบวกจิตใต้สำนึกจะตอบสนองเร็วขึ้นนั่น เป็นเพราะมันไม่สามารถแยกแยะระหว่างความจริงกับจินตนาการได้มันยอมรับทุกสิ่งที่คุณพูดซ้ำเป็นความจริง ดังนั้นเมื่อคุณใช้เทคนิคนี้คุณกำลังเขียนซอฟต์แวร์ทางจิตใหม่ โดยพื้นฐานเพื่อให้ความคิดของคุณสอดคล้องกับความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณ ตอนนี้เราเข้าใจพลังที่อยู่เบื้องหลังคำพูด และวิธีที่คำพูดเหล่านั้นส่งผลต่อจิตใต้สำนึกแล้ว ฉันจะเปิดเผยวลีที่ทรงพลังที่คุณควรพูดซ้ำ3 ครั้งวลีนี้ได้รับเลือกเพราะเรียบง่ายตรงไปตรงมา และมีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงวลีนี้คือ ฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลก พูดซ้ำ3 ครั้งเมื่อคุณตื่นนอน3 ครั้งก่อนนอน และเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องปรับจิตใจให้สมดุลใหม่ เมื่อคุณพูดด้วยความมั่นใจคุณกำลังตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณให้รับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงของคุณเองคุณกำลังประกาศต่อจักรวาลว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในตัวคุณ การพูดซ้ำๆเพียงอย่างเดียวนั้นทรงพลัง แต่เมื่อคุณรวมเข้ากับอารมณ์ผลที่ได้จะทวีคูณอารมณ์เป็นเชื้อเพลิงสำหรับคำยืนยัน เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณยินดี หรือแม้กระทั่งโล่งใจขอนับพูดวลีอารมณ์เหล่านี้จะเพิ่มพลังให้กับเทคนิคทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณพูดว่า ฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลก จงรู้สึกว่าตัวเองมีพลังเห็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็นในชีวิตของคุณ และรู้สึกว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้ว กุญแจสู่ความสำเร็จด้วยการฝึกฝนนี้ คือความสม่ำเสมอการพูดวลีหนึ่งหรือสองครั้งแล้ว หวังผลลัพธ์ทันทีแน่นอนไม่เพียงพอจิตใจต้องการการพูดซ้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อแทนที่รูปแบบความคิดเก่าๆที่จำกัดทำให้การฝึกฝนนี้ เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่าจะเป็นตอนตื่นนอนในช่วงเวลาพักหรือก่อนนอนยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่จิตใจของคุณก็จะยิ่ง เริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณยืนยัน และผลลัพธ์ก็จะปรากฏในความเป็นจริงของคุณในไม่ช้า เมื่อคุณรวมการฝึกฝนนี้เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่ทรงพลังในวิธีคิด และการกระทำของคุณ คุณจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ผู้คน และโอกาสที่สอดคล้องกับความคิดใหม่ของคุณมากขึ้นจำไว้ว่า สิ่งที่คุณโฟกัสจะขยายใหญ่ขึ้น หากคุณมุ่งเน้นไปที่การเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณจะเริ่มกระทำในลักษณะที่แสดงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ในความเป็นจริงของคุณตามธรรมชาตินี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเริ่มจากภายในสู่ภายนอก วิธีหนึ่งในการเพิ่มประสิทธิภาพของการฝึกฝนนี้ คือการรวมการพูดซ้ำๆกับการมองเห็นเมื่อคุณพูดว่า ฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลก ให้หลับตาและจินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการในชีวิตของคุณเห็นว่า คุณกำลังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้คุณรู้สึกอย่างไรผู้คนรอบตัวคุณตอบสนองอย่างไร และชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างไรการฝึกฝนการมองเห็นนี้ ร่วมกับการพูดวลีจะสร้างสนามแม่เหล็กทรงพลังที่เร่งการสำแดง การฝึกทบทวนประโยคที่ทรงพลังเช่นนี้ ช่วยลบล้างความเชื่อที่จำกัดตัวเองที่คุณอาจถือไว้เป็นเวลาหลายปีหลายครั้งที่เราเติบโตมาพร้อมกับความคิด และแบบแผนที่บอกเราว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้แต่เมื่อคุณทบทวนประโยคฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้ คุณกำลังสลายข้อจำกัดเหล่านั้น และสร้างพื้นที่สำหรับความคิดใหม่ พฤติกรรมใหม่ และวิสัยทัศน์ใหม่ เกี่ยวกับตัวคุณเองการทบทวนแต่ละครั้ง จะทำให้ความเชื่อเดิมอ่อนแอลง และเสริมสร้างความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณ จักรวาลกำลังเคลื่อนไหว และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเมื่อคุณทบทวนประโยคที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงคุณจะสอดคล้องกับกระแสธรรมชาตินี้ เมื่อคุณกล่าวว่า ฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้ คุณกำลังประกาศต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมที่จะพัฒนาปรับตัว และเติบโตคุณกำลังอนุญาตให้กระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์โอกาส และการเติบโตไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างเสรี เมื่อคุณสอดคล้องกับกระแสนี้ คุณจะเริ่มเห็นประตูเปิดขึ้นแทนที่จะเป็นสิ่งกีดขวาง ช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเช่นการเปลี่ยนงานความสัมพันธ์ หรือช่วงสำคัญอื่นๆ เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับการใช้เทคนิคนี้ ในช่วงเวลาของความไม่แน่นอนการทบทวนประโยคที่เสริมกำลังใจนำมา ซึ่งความรู้สึกปลอดภัย และมีจุดมุ่งหมายในช่วงเวลานี้ทบทวนว่า ฉันคืออาการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อว่าคุณมีพลังในการสร้างความเป็นจริงของคุณเอง โดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ภายนอกการปฏิบัตินี้นำความชัดเจนและความมั่นใจในช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลง บ่อยครั้งที่จิตใจมักจะมุ่งเน้นไปที่ปัญหาความกลัว และความท้าทาย แต่เมื่อคุณเริ่มฝึกการทบทวนประโยคที่เป็นบวกจิตใจของคุณจะค่อยๆปรับทิศทางไปยังสิ่งที่ดีเป็นไปได้ และเป็นบวก ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะละเลยปัญหาแต่คุณจะสามารถจัดการกับมันด้วยมุมมองใหม่ เมื่อคุณทบทวนว่าฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้ คุณจะเริ่มเห็นทางแก้แทนที่จะเป็นอุปสรรค และทัศนคติของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นเชิงบวกและเชิงรุกมากขึ้น การทบทวนประโยคที่ทรงพลังนี้เป็นเทคนิคที่เมื่อปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวผลลัพธ์อาจเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงภายในเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่ยิ่งใหญ่คนรอบข้างของคุณจะสังเกตเห็นว่าคุณมีความมั่นใจมากขึ้นมั่นคงในตัวเองมากขึ้น และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายของคุณมากขึ้นชีวิตของคุณจะเริ่มสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงภายในเหล่านี้ และในไม่ช้าคุณจะรู้ว่าประโยคฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้กลายเป็น ความจริงที่คุณสัมผัสได้ ส่วนสำคัญสำหรับให้ประโยคฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้ทำงานได้คือการเชื่อมโยงอารมณ์ของคุณในระหว่างที่ทบทวนไม่เพียงแต่พูดคำเหล่านั้นอย่างกลไก แต่จำเป็นต้องรู้สึกถึงความหมายของมันเมื่อคุณทบทวนประโยคนี้ด้วยอารมณ์ข้อความจะถูกดูดซึมลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณได้ลึกก่อขึ้นการฝึกปฏิบัติทางอารมณ์นี้ยังช่วยกระตุ้นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับความปรารถนาของคุณเองทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นประสบการณ์ที่แท้จริงและทรงพลังมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณทบทวนประโยคนี้3 ครั้งคุณกำลังฝึกจิตใต้สำนึกของคุณให้เริ่มทำตามความเป็นจริงใหม่นี้จิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งที่จินตนาการมันยอมรับทุกอย่างเป็นความจริงเมื่อคุณเติมเต็มจิตใจของคุณด้วยประโยคที่ทรงพลังนี้คุณกำลังตั้งโปรแกรมสมองของคุณให้มองหาทางแก้ไขโอกาสและเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไปการฝึกปฏิบัตินี้จะสร้างนิสัยทางจิตที่ผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นธรรมชาติ การทบทวนประโยคนี้สร้างพื้นฐานที่มั่นคงในจิตใจของคุณแต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าความคิดที่ปราศจากการกระทำนั้นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของกระบวนการเมื่อคุณเสริมสร้างทัศนคติของคุณด้วยเทคนิคนี้คุณจะรู้สึกถึงความต้องการที่เป็นธรรมชาติที่จะลงมือทำแนวคิดและโอกาสที่เกิดขึ้นควรได้รับการยอมรับเมื่อคุณรวมการทบทวนประโยคกับการกระทำที่มีสติในชีวิตประจำวันผลลัพธ์จะชัดเจนมากขึ้นและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเพิ่มผลกระทบของการทบทวนประโยคลองสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการฝึกปฏิบัตินี้ อาจเป็นมุมเล็กๆของบ้านคุณสถานที่ที่เงียบสงบที่คุณรู้สึกปลอดภัย และสงบสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ และสะอาดช่วยให้จิตใจของคุณมีสมาธิ และสร้างบรรยากาศแห่งความเคารพต่อกระบวนการเปลี่ยนแปลงการวางสิ่งของที่เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงเช่นคริสตัลเทียน หรือภาพที่เป็นแรงบันดาลใจยังช่วยเสริมสร้างพลังของการฝึกปฏิบัตินี้ หากคุณต้องการเพิ่มพลังให้กับการฝึกนี้มากขึ้นลองรวมการทบทวนด้วยคำพูดกับการเขียนนอกจากการกล่าวประโยค3ครั้งแล้ว ให้เขียนมันลงบนกระดาษด้วยการเขียนช่วยเสริมข้อความในจิตใจของคุณในวิธีที่แตกต่างออกไปสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นกับจิตใต้สำนึกการเขียนยังทำให้คำยืนยันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ให้พลังเพิ่มเติมและสร้างความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการนำมาสู่ชีวิต ในช่วงเริ่มต้นเป็นเรื่องปกติที่คุณจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกระบวนการนี้บางทีคุณอาจจะคิดว่านี่มันใช้ได้จริงหรือข้อสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องปกติแต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการต่อต้านทางจิตที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณรู้สึกว่าข้อสงสัยเหล่านี้ผุดขึ้นมาให้กลับไปฝึกปฏิบัติด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นมากขึ้นเมื่อคุณทบทวนว่าฉันคือการเปลี่ยนแปลงที่ฉันแสวงหาในโลกนี้คุณกำลังปรับสภาพจิตใจของคุณให้ก้าวข้ามความคิดที่จำกัดตัวเองเหล่านี้และแทนที่ด้วยความเชื่อที่เสริมสร้างพลัง สุดท้ายวิธีที่ทรงพลังในการทำให้การฝึกปฏิบัตินี้มั่นคงในชีวิตของคุณคือการแบ่งปันกับผู้อื่นเมื่อคุณอธิบายเทคนิคและความสำคัญของมันกับเพื่อนครอบครัวหรือแม้แต่ในชุมชนออนไลน์คุณไม่เพียงแต่เสริมสร้าง